เอออ้อมดูที่โต๊ะทำงานพี่สิ มีเยอะเลยนะ เมื่อวานก็วางไว้นะ อ้อมเอากระเป๋าแต่งหน้าพี่มาด้วยดิ สวัสดีค่ะลูกค้าไลน์นี้มาพบกันกับเอ่อเจ็ดห้าสองนะคะกางเกงทำงานหญิง Lady Pants ค่ะแม่ มันเป็นกางเกงทำงานนะคะบนแฟชั่นนะคะแม่ เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้จอมไลฟ์ช่วงเช้าสักสองงานนะแม่นะ ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวไลฟ์สามงานเลยค่ะ บอกกระเป๋าแต่งหน้า กระเป๋าสีอีกอีกสีหนึ่งอะนะ อ๋อเออ thank you จ้ะอ่ะน้องอ้อมตัดเลยเจ็ดสองเจ็ดเออวางไว้เดี๋ยวให้อ้อมแพ็คขอสักครู่ได้ไหมเด้อขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตแนะนำต่อเด้อแม่ ขออนุญาต ขออนุญาตเติมลิปสติกใหม่ก่อน เอาลิปสติกค่อยใส่เกณฑ์ทำงานอันนี้พี่แบ่งสี่สิบห้าโลนะอ้อม
โอ้ย
สับสับ
นี่พี่จอม
ยูนิโคแน่เลยตัวนี้ แม่เกณฑ์ทำงาน
อุ้ยนี่จะไฟห้อยอ่ะ
โอ้ my god global work ลูกค้าต้องไกลกว่านี้ไหมวะ พี่ไม่ได้เสียบพัดลมเลยนะ เจอจังๆ เจอจังๆ เจอจ๋าจ๋าอุ้ยฉันฟังอันนั้นมาอ้อมเมื่อกี้
ทำไมมืด
มืดยังไงก็มืดเนาะเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นกับหนังสือพิมพ์แน่เลย ตรงเนี้ยเนาะอ้อมเนาะ
ใช่
พี่ว่าเป็นเพราะหนังสือพิมพ์
เฮ้ยอยากได้อันนี้ออกไปสักอันหนึ่งอะ
จะออกไปไหนล่ะ
แต่ก็
แล้วก็เอียงไปทางแกด้วย เพราะฉันคือเจ้าหญิง คนหนึ่ง มันเป็นกับหนังสือพิมพ์
ใช่ค่ะ
แน่เลยเนาะ มันก็เลยบังความ ความ ความเมื่อวานอะสว่างมากเลยเนาะ
ใช่แม่
เนี่ยเราต้องไปไล่ตรงตรงทางเดินอะ
ไม่ได้แล้วเหยียบแล้วเหรอ
อ่ะ Global Work ใช่ค่ะ ป้ายติดไซส์ M ค่ะ กางเกงทำงานหญิงค่ะ Lady Pants ค่ะคุณแม่ค่ะ Uniqlo สวยมากหนูอ้อม
มืดมากเลย
สวยมาก ใช่ตรงนี้มืดนะคะ เราจะต้องขยับไปทางไหนอีกวะ
จริงถ้าอันเนี้ยออกอ่ะได้เลยพี่จอม
เออ มันเป็นกับหนังสือพิมพ์นี่แหละ
โอเคอันเดียว
ตัวนี้เอวยังยืดสวยมาก ออปคิวคลิปค่ะ พี่ไลฟ์ไปแล้ว พี่ยื่นให้แกละขึ้นราว <laughs> เนี่ย ตัวนี้เป็น Lady Pants ค่ะ กางเกงทำงานหญิง กางเกงผู้หญิง Uniqlo ค่ะ ไซส์ M Uniqlo ไซส์ M ค่ะ เอาตัวจึ้งๆแขวนเนาะ เอาสีสันเนี่ยก็ได้ แต่ว่ามันเป็นแบบว่าสีสันจะไม่ได้ค่อยออกมากมายเด้แม่ มันแล้วแต่ลูกนะต๋อมบอกให้นะคะ ตัวนี้ มันแล้วแต่กระสอบนะคะ มันแล้วแต่กระสอบนะคะ อู้ Uniqlo อีกแล้วน้องอ้อมดูดิ Uniqlo นะคะ สวยมากมีที่มัดเอวด้วยนะคะ สวยมากมีที่มัดเอวด้วยนะคะ ทรงสวยมากเธอ กระสอบหนึ่งสองร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะคะ เซฟิลิวิเดโซ แบรนด์นี้ชื่อยาวมาก แบรนด์ดีมากเวอร์นะคะ ตัวนี้มาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ทรงสวยมากนะคะ เอามายกกระสอบตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบจ้า หรือว่าเอาแต่ Uniqlo นี่พี่ได้ Uniqlo เนี่ย Uniqlo ค่ะ Uniqlo นะคะ ตรงนี้มืด เออ มืดไปนิดนึง เดี๋ยวหาสีอ่อนให้ตอนนี้ยังไม่เจอ ต้องไลฟ์ไปเรื่อย มันมืด เออ มันมืด ทำยังไงอะ จี ยู ไซส์ M สวยมาก จี ยู ไซส์ M ค่ะ ตัวนี้จึ้งมาก แดดอะไม่เป็นไรไลฟ์ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้มืดนิดนึง อุ๊ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรไม่รู้แต่สวย นี่ไง อ้อมพี่เจอ ชมพู อู้ Uniqlo Easy สวยมาก Uniqlo Easy ค่ะ Uniqlo Easy ค่ะ คุณแม่ป้ายติดไซส์ S Uniqlo Easy ค่ะ โทนน้องจะออกโทนสีทึบอยู่แล้วนะคะ Uniqlo อีกแล้วแม่ นับ U เอาเลยเด้อนี่ Uniqlo สีกรมท่านะคะ Uniqlo สีกรมท่าค่ะ และตัวนี้นะคะไซส์ M แบบมีที่มัดเอวด้วยอ่ะแม่ สีโทนน้องจะออกประมาณนี้เลยนะคะ อ้าวเบเนตองเลย เบเนตองสีน้ำตาลค่ะ อุ้ยอ้อมตัวนี้สวยมาก เบเนตอง สวยมาก และมาเป็น Uniqlo อีกแล้วค่ะ Uniqlo Uniqlo สับๆมากคุณแม่ Uniqlo สับๆมากค่ะ สีกรมท่าค่ะ สแล็กค่ะ สแล็กค่ะ แบ่งครึ่งกระสอบ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟิป แบรนด์ฟิปค่ะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล สวยแล้วขอบคุณจ้า ถ้าเจอสีอื่นค่อยขึ้นเนาะ
อุ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยสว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 ย
แต่มองพอเห็น
Uniqlo Easy ไซส์ L สวยมาก Uniqlo Easy Uniqlo Easy ค่ะ โอ้ยคุณแม่ ยกก้อนนะคะ ยกก้อน หกพันเก้าร้อย เซต เซตหนึ่งสี่สิบห้า Uniqlo อีกแล้ว เซตหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวบวกลบค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวบวกลบ Uniqlo เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Uniqlo เอ็กซ์ แอล ค่ะ และตัวนี้ Uniqlo อีกแล้วค่ะ ไซส์ M ค่ะ หุยออมสุดยอด สุดยอดเลยนะคะ
อ้าวยูนิโคเยี่ยวน่ะ
โอ้ยจึ้งมาก นี่ ตัวนี้แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
อุ้ยน้องก็เจอยูนิโค
Uniqlo อีกแล้วแม่โอ้ยอู้ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo อีกแล้วแม่ Uniqlo อ้าว
ใช่ค่ะแล้วเนี่ย
สีน้ำตาล จุยมาก ตัวนี้ Lady Pants ค่ะ กางเกงทำงานหญิงนะคะ ปนแฟชั่นค่ะ จี อาร์ แอล สวยมาก แม่ตัวนี้ค่ะ จี อาร์ แอล ขาม้าค่ะ แหวกหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้มาอ้าว Uniqlo Easy อีกแล้ว โอ้ยน้องอ้อม เอา Uniqlo อีกแล้วน้องอ้อม
อุ้ยทำไมยูเยอะ
U Easy ถ้าเอวอย่างนี้เนาะเขาเรียก Easy ใช่ไหม
ยูเยอะมากเลย
U อ่ะ โอ้แม่ จี ยู นี่ จี ยู น้องอ้อม จียู
เอายูเหมือนกันนะแม่
ไหน
นู่นตัวนั้นน่ะ
อ๋อ จี ยู นี่ที่ได้ จี ยู ไม่ใช่โอ้โห
ใช่ตัวนั้นแหละ
แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ Uniqlo อีกแล้วแม่ตัวนี้หุย Uniqlo เอ็กซ์ แอล แบบนี้แต่ไซส์ใหญ่ๆไม่มีเลยค่ะงานญี่ปุ่นสี่สิบบวกไม่มีเลยนะคะ งานญี่ปุ่นจะเป็นไซส์เอเชียไซส์บ้านเราเลยค่ะยูไม่ใช่ Uniqlo ตัวนี้มือหนึ่งค่ะมือหนึ่งป้ายห้อยค่ะ นี่น้องอ้อมสีมาแล้วงานตัวนี้นะคะจะออกแนวสี earth tone โครชิสีชมพูสวยมาก สวยมากน้องอ้อม และตัวนี้เป็น Uniqlo Easy อีกแล้วแม่ข้างหลัง Easy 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 ตัวนี้ Uniqlo เอ้าอ้อม Uniqlo เยอะมากเลย Uniqlo อีกแล้วแม่ตัวนี้นะคะไซส์ M เกิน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 นะคะยกกระสอบ หกพันเก้าร้อย ค่ะยกกระสอบ หกพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้าจ๋า กระสอบใหม่มี Uniqlo อีกแล้วค่ะ ไซส์ M ค่ะสีน้ำตาลค่ะสวยมากสีน้ำตาลค่ะ แบรนด์อื่นๆแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ local มีหมดนะคะจะคละกันมาน้องอำเนาะ ตัวนี้มาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะไซส์ M ค่ะสีออกฟ้าๆเทาๆงานญี่ปุ่นไซส์เอเชียนะคะแม่นะคะ ตัวนี้แบรนด์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวค่ะไซส์ L ค่ะสีกรม สวยจัง
โอ้ย Uniqlo เยี่ยวนั่น
โอ้ยแกฉันได้ จี ยู ไซส์ L สีชมพู อ้อม
พี
จี ยู ไซส์ L สีชมพู
่ สวยนะ
สวยนะ Uniqlo ตัวนี้สีดำค่ะไซส์ M โอ้จึงมาก
ก็สวยแล้วอะ
อ้ายหนูอ้อมเออพอแล้วเวโก
เฮ้ยสีเขียวก็สวย
เวโกสีเขียวขาสวยมากเหมือนขาม้าเลยนะคะและตัวนี้มาเป็น อันนี้แบรนด์อะไรวะ ตัวนี้เจ็ดห้าสองค่ะงานขายดีของที่ร้านเลยค่ะแม่ตัวนี้ล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ ไซส์ L ค่ะไซส์ L ค่ะเหลือไม่กี่กระสอบแล้วจ้านะคะเนี่ยบางทีอาจมีติดทรงแบบสไตล์ skinny บ้างน้องอำเนาะ และตัวนี้มาเป็น Uniqlo อีกแล้วค่ะป้ายติดไซส์ S S แต่ว่า M ใส่ได้มาไซส์ใหญ่เหรอ Uniqlo อีกแล้วเหรอแม่เจ้า สี่สิบห้าโลแรกนี่ Uniqlo อีกแล้วค่ะไซส์ M อุ้ยทรงสวยว่ะ อ่ะ พี่เอ็มเรียกเรียกพี่
รอบเรพีนิ
กวินธิดาหน่อยเร็ว
อุ้ย
เจ็ดห้าสองโอ้ยแม่ดูดิ Uniqlo นี่ก็ Uniqlo
พี่จอม
อะไรอ่ะ
เหมือนเดซี่ใช่ไหม
SHEIN
ชีเหรอ
ใช่ SHEIN สีเขียว
แล้วดูสีดิเขียวมะนาว
ลูกละหกพันเก้าจ้ะพี่ที่จอมรีวิวพี่ F ลูกรีวิวได้เลย
เขียวมะนาวแม่
เมื่อกี้เขียวมะนาวสวยมากจ้า
เดซี่
อันนี้เจ็ดห้าสองล็อตใหม่ล่าสุดนะคะ มีหัวหางกลางต้องไปคัดแยกอันนี้จอมแบ่งครึ่งลูกสี่สิบห้าโลให้
ใช่
สั่งรีดได้ตัวละสองบาทเท่านั้นค่ะแบ่งเซตใช่พี่แพรอันนี้แบ่งแบ่งสี่สิบห้าโล สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ พี่แพรยูเยอะมากพี่แพรเอาเลยเร็วๆยี่สิบสาม
สามเค
เค ค่ะคุณแม่
โคตรได้แม่
โอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่จอม
สับสับ วันนี้แบรนด์ญี่ปุ่นสวยมากอ้อมดูดิ
อ๋อไอ้นี่
เซราโมนีอะไรสักอย่างเซเรเนเรเดเร
Global Work
ก็บาเวิร์ก <laughs> ซีวิปมือหนึ่งมือหนึ่ง
ใช่แต่ว่าถึง
เดี๋ยวพี่ต้องเอาชั้นของตัวเองก่อนอุ้ย Uniqlo อีกแล้ว เออเซตละสามพันครึ่งลูก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
L
ร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบค่ะสี่สิบห้าโล
ครับผม
อันนี้มีที่มัดเอวด้วยอุ้ยเบฟโลไซส์ L สวยมากงานขายดีของที่ร้าน
คิดเอเซียนี่
นี่ลาย The Suit Company ค่ะเป็นลาย chino
โอ้ยแม่แม่ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
โอ้อันนี้สวยจังเป็นทีโอเรียไงสแลกหญิงทีโอเรียสแลกรับครึ่งนี้เลยโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หนูมีขนส่งใหม่แล้วถ้าขึ้น
พี่อีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่วางข้างๆก่อนนะ
ถ้าขึ้น เอ๊ะพี่แพรอยู่จังหวัดอะไรนะ ค่าส่งร้อยหนึ่งแม่ผ้าสี่สิบห้าโลฉันตกใจมาก Uniqlo อีกแล้วพี่ Uniqlo Uniqlo อีกแล้วพี่เจ็ดห้าสองกางเกงทำงาน งานกระสอบนะคะลุ้นลุ้นแบรนด์นะคะอุ้ยสวยมากไซส์ L นี่อันนี้กางเกงทำงานจ่อมีกางเกงทำงานหญิงมีกางเกงลำลองหญิง มีกางเกงเอวยางยืดนะคะ มีโอ้โหกางเกงเกงมีกางเกงสามส่วนสี่ส่วนวันนี้ไซส์ L เหมือนกันสวยมาก จะติดดำเยอะหน่อยนะแม่นะเป็นปกติเลยของงานญี่ปุ่น Uniqlo ค่ะ Uniqlo ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล สี่สิบห้าโล
แล้วโยนข้างๆก่อนนะ
เอาอ้อมพี่ไม่ได้สติเลยอะทำไงดี อุ้ยตัวนี้ค่ะสวยมากคุณแม่ ค่ะสวยทรงสวยมาก วางไว้ก่อนได้บอก อาจจะมีทรง skinny ติดไปบ้างนะคะแม่ป้ายติดไซส์ แอล จี ยู แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะทรงอะไรปะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้นะคะ สวยตัวนี้ค่ะ กระสอบหนึ่งสองร้อยห้าสิบตัวบวกลบเก้าสิบกิโลแม่ เก้าสิบกิโล นะคะ อุ้ยน้องตัวนี้จึ้งว่ะ ไปเรื่อยๆตามชั้นผ้านะคะ ตัวนี้เอวจ้ำค่ะบางตัวเป็นทรงเอวจ้ำเอวยังยืดบ้างนะคะแม่มันคละทรงนะคะคละทรงคละเอวเนี่ยเนี่ยดูดิ สวย โรงงานเขียนเป็น Lady Pants ค่ะนะคะ ภาษาไทยนี้จอมตั้งเองนะคะกางเกงทำงานนะคะ Global Work ค่ะจริงๆจะเรียกว่ากางเกงผู้หญิงก็กระไรอยู่เนาะ Lady Pants กางเกงผู้หญิงบ่ออมกระไรอยู่เด้เรียกว่ากางเกงผู้หญิง
เกงผู้หญิง
Top value Top value อุ้ยอ้อม
สีฟ้า
สีฟ้าสวยมากค่ะ natural natural culture
พี่ ดูดิ
อุ้ยอ้อมสวยจังตัวนี้ได้
เสียงดังเหรอ
natural culture Uniqlo โอ้โห Uniqlo
นี่เจอแล้วมือหนึ่ง
มือหนึ่งงึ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 ง มีตัวอย่างผ้ามาให้ดูด้วยนะคะสำหรับเช็ดพื้น ไม่ให้ดูตัวอย่างผ้าแม่ <laughs> เป็นบ้า เป็นบ้าเป็นบอนะคะ
ใช่ครับผม
และตัวนี้เป็นคอมมี่ไซส์ M ค่ะคอมมี่นะคะคอมมี่ ซี เอ นะคะ
พี่ดูเห็นสีม่วงด้วย
ตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะไซส์ ห้าแอลค่ะ
โอลิฟค่ะโอลิฟเดลลี
โอลิฟเดโอลิฟเลยโหลนี่ไงแม่ อ่ะแม่นะคะ
อุ้ยพี่ตัวเนี้ยหนูว่าใช่หนูว่าใช่
โอ้ ยแต่ว่าเอาต้องเอาทางนี้ก่อนเพราะว่าฉันอยู่ที่ตรงนี้
หนูว่าใช่
Uniqlo เหรอ
Two Way Street
จี อาร์ แอล เลยแม่
สวยมาก
สวยมากสีมาอยู่กลางนะคะแม่
ใช่ค่ะเนี่ยเห็นป่ะ
ดูคลาส
อีกแล้ว
Uniqlo ไซส์ S ตัวนี้ไซส์ S ที่แปลว่าสวยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้นะคะคุณแม่ค่ะไซส์ M ค่ะลาย chino นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ Sweet Camel
ตัวนี้ใหญ่ว่ะ
Sweet Camel ค่ะไซส์หกสิบเอ็ด
โอ้ยตัวนี้แก๊ปค่ะแกร็บแกร็บ
สแลกทำงานค่ะ โอ้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
เอา
โอ้ยขาบาน Uniqlo Easy ค่ะ Uniqlo Easy ค่ะ ไซส์ S ค่ะ ก็
วันนี้เป็น
Lolly Farm
วันนี้เป็นเป็นบ่ได้กับตะเข็บดอก
ไซส์ L thank you
บ่ได้กับตะเข็บดอก
บี ทรี บี ทรี ไซส์ M โอ้โห น้องอ้อมสี
จริง อันนี้ บี ที เหมือนกันเนี่ย บี ที ไอ พี
จี ยู เอ็กซ์ แอล
แบรนด์ บี ที เนี่ยสวยนะเนี่ย
ใช่ บี ทรี เนาะแบรนด์นี้พอดี
อุ้ยสีส้มก็มาเลย
ใครจะเอาก้อนใหม่ได้เลย หกพันเก้าร้อย จากคุณพรี พอระบาดลูก อุ้ย Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ
แมนแมน
สี่สิบห้าโลแรกค่ะคุณพี่ น้องอ้อมมีที่แขวนกางเกงไม่ใช่เหรอลูก
อันนี้แขวนได้
อุ้ยสวย
อันนี้แขวนแบบนี้สวยอยู่
สวยค่ะ น้องจะออกสีทึบเยอะนะคะ สีสันมีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมากมายก่ายกองน้องอ้อมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยค่ะ โอ้ยหล่นนะคะ
อุ้ยตัวไหนวะ
ที่แขวนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์นะคะแต่จอมไม่ได้ดูให้อีกทีใช่ตัวนี้เลย
ตัวนี้บอก
อันนี้ Uniqlo Uniqlo ไซส์ L S M L X L ค่ะ แบรนด์เขาโอ้ไซส์เขาได้อีกแล้วลูก
ได้อีกพี่สอง ได้อีกค่ะ
ไปค่ะ นี่นะคะ
คุณพี่
ร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบนะคะคุณแม่
โทนสีเขาจะเป็นโทนสีสุภาพนะคะแม่
Uniqlo ค่ะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้เป็นคุณผู้ชายเว้ยตัวนี้เป็นอะไรนะน้อง
L and Beautiful L and Beautiful
Uniqlo
U G U
จี ยู
อุ้ยสีฟ้า
สอง L
ซาร่า
Zara Woman Zara Woman Zara Woman เอวยี่สิบหก โหน้องอ้อม
อุ้ยตัวนี้เป็นแบบสไลด์ทำงานนะแม่
ใช่ แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
อุ้ยพี่จอมพอแล้วค่ะหมดที่หนูอ่ะเมื่อกี้
อ่ะ จบที่น้องอ้อมค่ะ ขอโทษที ต่อไป สี่สิบห้า โลล่างค่ะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณแม่ รับบัตรเครดิตค่ะ สี่สิบห้า โลล่างเตรียมตัวเลยค่ะ ปรบมือนะคะ ปรบมือได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวขอหากระดุมก่อน ต่อไป สี่สิบห้า โลล่างนะคะ เริ่มต้นที่นาทีนี้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวบวกลบนะคะ เริ่มเลย อ่ะ ไซส์ S M L X L สวยมากเลยอ้อมนี่ ไซส์ S M L X L ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L นะคะ ไซส์ L โยนเลยบลูกไม่ต้องไม่ต้องชั่งนี่หว่า
เอาใส่นี้ไปก่อน
โอเค อันนี้จกได้เลยเพราะว่าไม่ต้องชั่งนะคะจอมเคาะใช้เฮ้ย แม่ตกใจ จี ยู เอ็กซ์ แอล ค่ะ จี ยู เอ็กซ์ แอล จี ยู เอ็กซ์ แอล ค่ะ จี ยู เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ พี ซี เอ พี ซี เอ พี ซี ค่ะคุณแม่ แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ ไม่กริบเลยค่ะ ป้ายติดไซส์ M ป้ายติดไซส์ M ค่ะ ป้ายติดไซส์ M จอมเจ้าแต่แบรนด์ดีกว่าขึ้นราว ไซส์ L ไซส์ L ค่ะ ไซส์ L แบรนด์มากแบรนด์น้อยนะคะ แล้วแต่เซตค่ะนะคะ งานกระสอบต้องลุ้นนะคะแม่ ต้องลุ้นนะคะ และตัวนี้มาเป็นป้ายติดไซส์ M สวยมากค่ะแม่ มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ อ้าว Studio Clip Studio Clip เลยค่ะ Studio Clip เลย Natural Beauty Basic ค่ะ สวยมากค่ะคุณแม่ เอาแบบสีบะลูก
ได้เลย
อู้ออมตัวนี้สวยมากเลยแก คอคอร์ดคอคอร์ดอะไรเนี่ย คอคอร์ดเดี๋ยวไปทางนี้เหรอ ให้พี่โยนไปนู่นเปล่า ได้ปะ
พี่จะโยนได้ปะ
อ่ะได้ค่ะโอเค
ไม่รู้มันจะไกลพี่ไป
โอเคได้ได้อ๋อ หวังดีกับพี่นะเนี่ย
ตาย
เออเออเออ โอ้ยแม่ตัวนี้สวยมากเลยอะป้ายติดไซส์ L
แล้วแต่ถนัด
เออได้ โอ้ยเขียวน้องอ้อมเขียวเหนียวซับมาก
เอออือลือค่ะ
อือลือ แม่จอมรื้อเลยนะ เพราะว่ามันไม่ต้องชั่งแล้วอะ และทีโอเรียสวยมากคุณแม่ตัวนี้ ทรงสแล็กทำงานหญิง รับครึ่งนี้เลยพี่เออ อันนี้อ่านอ่านซ้ำแล้ว แล้วก็มีเซตเล็กนะ สั่งได้เปิดก้อนใหม่ให้เซตละพันแปดค่ะ เซตเล็กพันแปดค่ะแม่
อ่านซ้ำบอก
อ่านซ้ำ <laughs> ขอโทษทีค่ะ คุณแม่อ่านซ้ำค่ะนะคะช็อป ที เค ไซส์ L สวยมากเลยค่ะช็อป ที เค ไซส์ L สวยมากเลยค่ะคุณแม่ ไซส์สี่สิบค่ะ อันนี้เขียนว่าไซส์สี่สิบพาไซส์สี่สิบคือ
ประมาณไซส์ L ไหม
เออประมาณไซส์ L ไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ บี ทรี ที่บอกว่า บี ทรี แบรนด์แบรนด์แบบผ้าสวยมากนะคะ บี ทรี แบรนด์สวยมากอ่ะ Uniqlo Easy Uniqlo Easy Easy Size M Easy Size M Uniqlo Easy Size M อ่ะเดี๋ยวเราดูอ้อมอ้อมแขวนอ่ะ ตัวนี้มาเป็นลายชิโนริค่ะนะคะ เป็นรุ่นเอวยังยืดนะคะ Samantha Moss ทู เอวยังยืดค่ะคุณแม่ ตัวนี้ลายสวยมาก โอ้โห เอช แอนด์ เอ็ม อ้อม เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ใช่ พี่จกเลย
อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นลายนะแม่
ใช่ ได้มันมันคละกันไปแม่นะคะ ต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่แล้ว
มือหนึ่งป้ายห้อยของตัวไดโน่นี่ มือหนึ่งป้ายห้อยค่ะ มือหนึ่งป้ายห้อยค่ะ คุณแม่ ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นไซส์ L ค่ะ ทรงคล้าย Easy Uniqlo นะคะ แค่ทรงคล้ายได้ไหมแค่คนหน้าเหมือนนะคะ จี ยู ไซส์ M
อะไรคนน้ำเหมือนมา
เอาไหม สีดำ
คนน้ำเหมือนมาก็
คนหน้าเหมือนไม่ได้นะแม่คุยแม่ตัวนี้เจ๋งว่ะสวยว่ะอ้อม
เฮ้ยเอา
อุ้ยเหมือนจะ navy เลยอะแต่อ่านไม่ออกอะสิ เอ็น ดับเบิลยู plus size L เอ็น ดับเบิลยู plus size L อะ อ่ะ ตัวนี้เป็น Baby Penguin Baby Penguin ค่ะ L A F อะไรสักอย่างนะแม่ อ่านไม่ออก อุ้ย Uniqlo อีกแล้วอ้อม Uniqlo สวยมากสีกรมท่าไซส์ S ค่ะอันนี้เราไม่เอาแล้วเนาะ
ตัวนี้โรลิฟาร์มค่ะอ่ะ
สวย
ไม่เอาสีทึบเลย
ยูเออไม่เอาเออไม่เอาสีทึบแล้ว ตัวนี้โลลี่ฟาร์มสีเขียว
แล้วตัวนี้คือ
สวยมาก United Arrow ค่ะ สวยจึ้งนะคะ ตัวนี้ United Arrow ค่ะ นี่เขียนว่าไซส์สามหก
สวยไหมล่ะ
เออเอาสีทึบออกดีกว่า อืม และตัวนี้เป็น Uniqlo อีกแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณผู้ชายไซส์ M สาวๆใส่ได้ บางทีอาจติดไซส์ชายมาบ้างค่ะแม่นะคะ ทรงสแล็กสีเทาจ้า สับๆเลย แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะโดนตัดป้าย tag ค่ะคุณแม่ tag โดนตัดเด้อ โอ้ยน้องอ้อมพี่ได้ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo Easy ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล Uniqlo Easy ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตัวนี้มาเป็นสีฟ้าสวยๆเลย สีฟ้าสวยๆเลยแม่นะคะ อ้อมสีฟ้าตัวนี้ก็สวย ไม่เอาแล้วเนาะหรือเอา เอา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  ขอจกเลยนะแม่นะจกเลย แต่ยังไงโชว์ทุกตัวเหมือนเดิมนะคะโลลี่ฟาร์มโลลี่ฟาร์ม โลลี่ฟาร์มอะ ช็อกโกราฟินช็อกโกราฟินไซส์ M ค่ะ ช็อกโกราฟินค่ะแบรนด์ญี่ปุ่น สวย ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามา สี่สิบห้ากิโล สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะก้อนหนึ่ง หกพันเก้าร้อย แล้วก็แบ่งเซตเล็ก หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบสองจุดห้า โลโลลี่ฟาร์มอีกแล้วโลลี่ฟาร์มอีกแล้วค่ะไซส์ M โลลี่ฟาร์มไซส์ M ค่ะ ตัวนี้มาเป็นเวโกเฮ้ยเวโก เวโกอ้อมสวยมากเวโก
สีสวยมากเลยดูข้างหลังดิดูก็ได้
เอาหรือไม่เอา อ๋อ สีสวยขยี้ใจอุ้ยน้องอ้อม จี ยู ไซส์ L จี ยู ไซส์ L เนี่ยยิง Uniqlo Easy เอออ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้สวยด้วย
ไซส์ L เออเมื่อกี้พี่โยนมีตี Uniqlo เมื่อกี้นะ
เอาช่างมันหนูเอาเข้าไปละ
เออพี่โยนเข้าไปตรงนี้เอาไว้ข้างบนแล้วกันถือว่าพี่แยกแบรนด์ไว้ให้ลูกค้าพี่เป็นคนดีอ่ะ
Diori Diori
จี ยู อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มแยกให้ตอนนี้แล้วกัน
แต่ว่าทางนู้นก็มีไปแล้วนะ
เออไม่เป็นไร เมื่อกี้พี่คิดไม่ทัน J Press ก็แบรนด์เดี๋ยวแยกไว้ตรงนี้เลยแล้วไว้บนสุดให้ลูกค้า
แต่น้องจะโยนไปบ่ได้หรอ
เออ
ไม่แยกดอก
เออเอออ่ะเดี๋ยวพี่โยนไปทางนี้อ้อมไปทางนี้ Bayflow เออว่ะ อ่ะพี่โยนแบรนด์ไปทางนู้น <laughs> ก็พี่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้อ่ะน้อง
โอเค
แบรนด์ญี่ปุ่นไซส์ สอง แอล <laughs> คิดไม่ออกแม่บางตัวอ่านไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์แดกลอนดอนเอ้ยแดกลอนดอนเว้ย
โอ้ยพี่จอง
สวยมากเอวจีบหลังค่ะ สวยมากตัวนี้เป็น X X Femi
ทำไมเอวมัน อ้าวจริงเหรอ
จริง X X Femi
อ้าว
หุยสวยอ่ะ Uniqlo Easy หรอ ไม่ไม่ E Uniqlo ไซส์ M ค่ะ สวยมาก
ไอค่ะแม่ไม่อี
I <coughs> Uniqlo อุ้ยน้องอ้อมไซส์ L อ้อมตัวนี้สวยมาก Uniqlo ไซส์
โอ้ยสวยจริง
L Uniqlo Easy ค่ะ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ค่ะ อุ้ยฉันเพิ่งแยกแบรนด์ให้แค่ตอนนี้เองแม่ตอนแรกไม่ได้แยกนะโยนรวมไปแล้ว ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่ให้อภัย
United Arrow สวยมากน้องอ้อมแหวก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 หลังด้วยนี่
อุ้ยสวย
สวยมีที่มัดมัดเอวอย่างนี้ด้วยสวยมากเลยว่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คอนร้อนนะแม่คอนร้อน
เลิศ ตัวนี้เป็นโรบคลินิก
อุ้ยแล้ว
ไซส์สามแปด
พี่จอมแล้วคือเขียวนี้แบบ
สวยมาก เขียวนี้แบบเหนียวซับมากทรงสวยมากแม่
สวย
อ่ะสี่สิบห้าโลนี้ว่างจ้ะไซส์ M S M L X L ค่ะงานญี่ปุ่นนะแม่น้องเนาะไซส์เป็น S M L X L อู้สีแดงตัวนี้ อาจมีทรง skinny ติดไปบ้างค่ะ เป็น Top Value นะคะแม่ Top Value
โอ้ยเนี่ย
หัวหางกลางไปคัดแยก
หยิบปุ๊บรู้เลย
หยิบปุ๊บรู้เลยนะคะ จี อาร์ แอล ผ้าดีมากคุณแม
โอ้ยแม่ดู
่ อุ้ยแม่ตัวนี้
โอ้ยทำไมจึ้งอ่ะ
ใช่
จึ้งมากเลย
SHEIN ไง SHEIN ไงผ้าซาติน
จึ้งจริงๆอะแม่อันนี้ต้องเอา
ใช่ โอ้โห Uniqlo ไซส์ M
โอ้ย
อุ้ยสับๆเลย
ไม่ว่าจะล่างหรือบนนะแม่ Uniqlo ฉ่ำมาก
ใช่ฉ่ำมาก อุ้ยน้องอ้อม พี่ได้ Genesis เลย แบรนด์ดีมากเลยตัวนี้ สี่สิบห้าโลเซตสองว่างค่ะแม่นะคะ
ตัวนี้ค่ะแม่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบบว่า
อันนี้จอม
secret นะแบบนี้สวยมากเขาฮิตนะแบบนี้หนูบอกเลย
อ๋อรีวิวไปแล้ว สวยจ้ะใช่งานตีเกล็ด
ใช่แล้วมันเป็นเอวสูงอะแม่เขาไม่ใส่
Re-edit ค่ะ สวยมาก แบรนด์ญี่ปุ่นตัวนี้ กระสอบหนึ่งสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบตัว อ่า ครึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบตัวค่ะพี่
ใช่ค่ะ
F เซตนี้ได้เลยนะคะพี่อ้อมพี่
ใช่แล้ว
เอช แอนด์ เอ็ม
ที่
เอช แอนด์ เอ็ม สวยมากพี่แล้วแบรนด์มันฉ่ำผ้าซาตริน
แล้วดูตัวนี้เอ้า
ผ้าซาตริน
สตรินอย่างเดียว
ตรินอย่างเดียวเลยตอนนี้ตรินตริน
ใช่สตรินได้ไหมใช่สตรีน
ตินไม่ตรีน อุ้ยแม่ Colony free size ค่ะ
อุ้ยตัวนี้ก็สวยพี่จอม
สวยมาก
Have a nice ดี Have a nice
Have a nice trip นี่ไซส์ L สวยมาก
เอาน้องบ่ได้ดีดอก
Uniqlo นะคะไซส์ L ค่ะ
น้องบ่ได้ดีดอก
Uniqlo ไซส์ L นะคะบ้า Uniqlo อีกแล้วพี่ โอ้โหออม
ตัวนี้
แบรนด์ญี่ปุ่น <laughs> กูชี้เลยมองเห็น มองเห็นเลยค่ะนะคะ เซตที่จอมอ่ะ Uniqlo อีกแล้วแม่ Uniqlo ไซส์ M เออเอาเข้าไป
สตรอรี่สตรอรี่
แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ ไซส์ L เบลอเลย โอ้ยแม่ เกินไปเนาะอ้อมนั่นน่ะ จี ยู ไลน์ไลน์น่ะนะ จี ยู พี่มองเห็นป้ายเออ
ยอดอะ
Two Way Street ค่ะ Two Way Street แรกๆต่อไม่ได้แยกแบรนด์ให้นะ เพิ่งมาแยกแบรนด์ให้ตอนกลางๆแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
จี ยู ค่ะ ป้ายติดไซส์ M สวยมากตัวนี้ค่ะ เป็นลายแบบเท่เก๋กูด เล็บซิมโรลี่ฟาร์มไซส์ L ค่ะ สี่สิบห้ากิโลร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบตัวบวกลบนะคะแม
ใช่แล้วค่ะ
่ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ คุณแม่ค่ะ ไซส์ M นะคะ ไซส์ M ค่ะ สวยมาก ทีโอเรียค่ะ ทีโอเรียค่ะ ทีโอเรีย
สีฟ้า
อืม จี ยู สวยมากแม่ตัวนี้ มีที่มัดเอวด้วยอ่ะเออสวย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 
เฮ้ยสีเหลือง
โอเค
สวยค่ะว้ายคาโก้
Easy อีกแล้ว น้องอ้อมได้ cargo
คาโก้
น้องอ้อมได้ cargo แม่จำได้ Uniqlo Easy ไซส์ M เกินเหลือเยอะมากเลยนะนี่
ใช่ครับ
เกินมาก บี ทรี อีกแล้วบอกแล้วแบรนด์นี้ผ้าดีมากอุ้ยสวยจังอ่ะ
เอาให้
ขอบใจจ้ะโหไซเบลอเลยสีฟ้าตัวนี้
อันนี้ค่ะแบรนด์ญี่ปุ่น
อ่ะ ในตะกร้านี้ไม่ได้แยกนะแม่ไปแยกเอา อุ้ยเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียว
โอ้ เลิศเลย
มะเขือเทศ
นูน Uniqlo พี่เห็นอีกแล้ว แต่คือไปเรื่อยๆนะแม่เนาะ โอ้ยโคลชิไซส์ใหญ่มากเลยค่ะแม่ตัวนี้
โต้ค่ะออโต้ออโต้ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแต่มันคือแบรนด์กางเกงค่ะ
รอพี่นึกว่าชักโครก
ออโต้
Global Work ไซส์ L
Keep on the green
เลิศภาษาอังกฤษสุดยอดอะ Uniqlo collab ทีโอเรียค่ะ หญิงไซส์ L กรมดำนะคะ
กรมดำกรมท่า
กรมดำดำกรม กรมดำดำกรมมาท่าไอ้ไอ้ยี Uniqlo ค่ะแม่ Uniqlo นะคะ
เอานี่
มี Uniqlo อีกแล้วแม่นะคะไซส์ M สวยมาก สับสับอุ้ยจี
เอานี่
ยู นี่ จี ยู ค่ะแม่ไซส์ M สวยมากจ้า
บอได้รีดอกแม่
นะคะแม่
อันนี้บอได้กลับตะเข็บจ้า
อันนี้มาเป็น Zara โอ้โหอ้อม Zara มาอีกแล้วแม่ Zara
น้องดึงมุ่นมุ่นมุ่นน่ะได้หมดเลย
เออมันติดโทนทึบแต่สวยค่ะแม่นะคะ จี ยู ป้ายติดไซส์ S ค่ะ M ใส่ได้เลยค่ะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้ Forever ยี่สิบเอ็ด เออเอาเข้าไป โอ้โหกู แบรนด์เยอะขนาดนี้
เอาเข้าไปแม่
แบรนด์มาขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดนั้น แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ โอนิลโอนิวอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ออนิวนะ
แม่น้องออนิว
แบรนด์ญี่ปุ่น
จะเป็นแม่น้องออนิวก็ละ
บอบอป้ายติดไซส์ M อุ้ย cargo อีกแล้วอะอุ้ยเซตนี้ได้ cargo สองตัว
เฮ้ยสวยนะ
สวยนะ cargo ค่ะ เดี๋ยวจะดูไซส์ให้
นี่แยกเป็นหัวไปเลย
ไซส์ M คนแขวนล่ะ
แยกเป็นหัวไปก็พอ
เออแยกเป็นหัวไปกับแบรนด์แล้วกันนะคะ
ตัวนี้คาโรเป้พี
แกถือเยอะมากเลยนะอ้อม
ดี
ก็เลิศนะอ้อม อูไซส์ L แม่
หูตัวนี้แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ ก็อันนี้แบบเนี่ยตัวที่ล่างน่าจะ อันนี้ก็แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะแม่นะคะ
ปุ๊กซิค่ะ
เซตที่สองว่างค่ะแม่ เซตที่สองที่ไลฟ์อยู่ว่างนะคะ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วนะคะ และตัวนี้นะคะ อ้าว Uniqlo U อ้าว Uniqlo U มากับเขาเลย นี่นะคะ ขอบใจจ้าน้อง
ทำไมตัวบนบนว่าดึงดอก
บอดึงด็อกนะ
ดึงข้างล่างเนาะ
สวยๆ แบรนด์เยอะมาก พี่เจี๊ยบเมื่อยปากแล้วนี่ แบรนด์
ตัวบนบนเนาะ
ไม่แบรนด์ก็มีนะคะ แม่ไม่ไม่แบรนด์ก็ไม่อ่าน <laughs> ใช่
แบรนด์ญี่ปุ่นจ้ะ
อ้าวแม่ดู ขอบคุณอาจารย์ออม
จ้า
ตัวนี้เป็นแบรนด์อะไรอ่ะ แบรนด์ พรีเมียม
อุ้ยแสดงว่าดี
Label Premium Label
ดีมากเลย
จริงเหรอลุงอ้อม
นี่ก็พรีเมียมเนาะ
อ้าย จี ยู ไซส์ L พี่จ๋า หนูไม่ได้โม้นะจ๊ะแม่ ไม่ได้โม้นะคะแม่ และตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นไซส์ สอง แอล นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้สีชมพูมาแบบ อุ้ยใส่นอนไปรุ่นนี้
เอ้าหมดแล้ว
แบรนด์อะไรวะ แบรนด์ญี่ปุ่น สีสวยมาก
เออลายสวยเนาะ
ลายเก๋นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ้อม ไม่เห็นป้ายอะไรเลยสแล็กค่ะทำงาน
เดี๋ยวเน็กซ์หรอ
Uniqlo ค่ะไซส์ L โอ้เซตนี้เซตสองเด้อผู้ใดเอา Groove อันนี้แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ แบรนด์ดีเหมือนกัน
แบรนด์ญี่ปุ่นเช่นกัน
อันนี้แบรนด์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอูไซส์ใหญ่มากไซส์
ญี่ปุ่น
สี่ แอล
ญี่ปุ่น
ไซส์ สี่ แอล เลย
อันนี้แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
แบรนด์
Limited Edition
รีจีเจอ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 
แบรนด์ดีจัง
อ่านยากมาก Uniqlo แม่จ๋าตัวนี้สวยมาก สแล็ก Uniqlo
ตัวนี้สวยพี่จอม
ตัวนี้แบรนด์ อินดีวีค่ะอินดีวี
เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
สวยจังอ้อมตัวนั้น
เออแบรนด์ญี่ปุ่นแม่
เจ๋งเนาะ แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะไซส์ M
โอ้ยตัวนี้ตัวตีเดียว
ตัวนี้โตเกียวยามาโมโต
ตัวตีเดียว
สุดท้ายหมดแล้วอ่ะเซตที่สองค่ะ เซตนี้ว่างนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าใครรับนะคะ เซตที่สองค่ะคุณแม่ค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยเธอ ตัวนี้เป็นอ่ะเป็นแบรนด์นั่นแหละนะคะ ที่แขวนแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไร เพราะมันเป็นแบรนด์นี่แหละ สายเดียวหมดจ้ะพี่รออีกสักคราวนะคะ สั่งไปหลายตู้แต่ไม่รู้ตู้ไหนจะเข้าก่อนนะคะ ตอนนี้เหมือนวี่แววว่า ตู้วานนะคะ จะ comeback นะคะแม่
นึกว่าบอมีเลย
มีแล้วก็คือจริงๆอ่ะสั่งไปทั้งป้ายป้าย เอ็ม เจ นกแล้วก็วานนะคะแม่ แต่ทีนี้ต้องรอดูตู้ไหนเข้าก่อนจริงๆ นกจะมีแผนเข้าก่อนแต่ยังไม่เข้าเลยแม่นะคะ มัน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 เขาเรียกอะไรมันคำนวณไม่ได้ว่าตัวไหนจะเข้าก่อนแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนวานอ่ะจะเข้าก่อนนะคะ แล้วก็หนังสือพิมพ์ก็เข้าแล้วนะคะหนังสือพิมพ์เข้าเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวจอมลงไลฟ์ก่อนค่ะนะคะสิบเอ็ดโมงก็ไลฟ์ได้อีกหนึ่งงานนะน้องอ้อมเดี๋ยวไลฟ์ได้อีกหนึ่งงานนะคะ เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็ลืมชาร์จโทรศัพท์เอ้ยชาร์จ